โอเค นี่แดงไป
Triple kill.
ตกใจหมดเลย มาไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงเลย นี่กลางอากาศซะ
Rampage. Killing spree.
มาดิ โอเคนะครับ ก็ได้มาสวัสดีนะครับ วันนี้เรามีกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับนะ ก็ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นสุ่มทีมแต่แรงกันนั่นเองนะครับนะ ซึ่งในวันนี้นะครับก่อนที่เราไปชมเนื้อหาในคลิปเนี่ยนะครับผมขอพูดอะไรสักนิดนึงนะครับนะ คือตอนนี้ผู้ชมก็น่าจะรู้นะว่าคอนเทนต์สุ่มทีมของเราเนี่ยเราจะเล่นตามปืนที่ท่านผู้ชมขอมาใช่ไหมครับ ซึ่งผมแต่ตอนนี้ในอนาคตเนี่ย ผมจะขอเปลี่ยนนะครับแนวนะก็คือผมจะเปลี่ยนจากที่ผมเล่น เล่นแค่แบบ เล่นสุ่มทีมแค่ปืนนั้นผู้ชมขอมาเปลี่ยนเป็นแบบบางบางคลิปก็เป็นปืนที่ผมเล่นตามใจตัวเองบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นสลับการสลับกันลงมากกว่านะครับนะก็คืออย่างเช่นคลิปนี้ผมลง ตามที่ผู้ชมขอมาอีกคลิปนึงก็เป็นตามใจผมอย่างเงี้ยนะครับนะก็ขอสลับกันลงแล้วกันนะเพราะสาเหตุก็คือผมก็มีปืนที่ผมกำลังเก็บแต้มอยู่อย่างอย่างเช่นตัวสกาเงี้ยนะครับนะก็เลยเพราะฉะนั้นก็เลยผมขอสลับกันลงแล้วกันนะเพื่อให้ผมได้เก็บแต้มปืนอื่นบ้างแล้วกันนะฮะนะโอเคประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งครับมีคนถามผมมานะครับ เรื่องตารางคะแนนใช่ไหมครับว่าผม มันเปิดดูยังไงใช่ไหมครับนะบางทีเผื่อบางคนไม่รู้ส่วนคนที่รู้นะครับ ถ้าผมก็ก็รู้รู้นะครับ ก็รู้ดิดูแล้วไม่ต้องมาบอกผมนะครับ ถ้าถ้ามาบอกผมผมแบนนะฮะ <laughs> นะครับเนาะโอเคนะครับ บางคนยิ่งปากไม่ค่อยดีนะครับ ก็ที่ถามมันดูดูตารางคะแนนในเกมแบบของเพื่อนหรือของเราเนี่ยมันดูยังไง ก็ให้เราไปที่ตั้งค่าครับไปที่การตั้งค่าเสร็จก็ไปที่การควบคุมนะฮะไปที่การควบคุมแล้วก็เห็นคำว่าไหมตารางคะแนนโหมดทั่วไปนะครับนะตอนแรกมันจะกดปิดนะให้เรากดเปิดนั่นเองนะฮะนะนี่ก็จะประมาณนี้ส่วนไอ้แตะกับแตะค้างแล้วแต่ผู้ชมจะถนัดแบบไหนก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับนะโอเค เราไม่พูดมากแล้วกันนะครับไปไปพูดไปเริ่ม ดูกันเลยดีกว่า โอเคท่านผู้ชมมา โอเคเดี๋ยวผมลดเสียงเกมนิดนึงนะ น่าจะดังเกินไปนะฮะโอเคโอ้มาเราไม่ได้ใส่หัวขาวกับ ชุดนี้มาสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยนะก็มากลับมาใส่ชุดนี้กันบ้างนะฮะโอเค ชิบหายแล้ว นี่ ตายซะ นี่ตะกี้ตอนนี้ผมเป็นแค่สองตัวนะฮะไม่รู้ยังมีอีกอีกตัวอยู่ข้างล่างนะ โอ้โอ้ What the fuck ว้าวโอ้
ไปตรงนั้น
โอ้
Double kill.
โอ้ โอ้โอ้รุนเยี่ยวแหกนะครับบอกเลย ขอไปที่พูดไม่สุภาพครับ What the fucking man เลยนะ จังหวะตะกี้คือจังหวะแบบ อืม ไม่รู้มีอีกหรือเปล่านะฮะ โหเขาซองสามด้วยนะ ประเด็นคือเขาซองเวลสามไง แต่เขาเอาผมไม่ลงไง คือถ้าเขายิงผมโดนอีกเม็ดสองเม็ดนี่คือผมร่วงอะผมบอกเลยนะ โอ้โห
ของอยู่นี่
ไม่ไม่รู้ว่าไอ้ผู้หญิงตัวนี้ใช่ตัวเดียวที่ผมเห็นตรงนี้หรือเปล่านะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค ขอบคุณ เอ็ม โฟร์ มากครับพี่ แต่ผมอยากได้สกาครับพี่ ถ้าจะเป็นจังหวะแต่แกสกาไม่น่าไหวนะ เพราะว่าสกามันกระสุนมันดีดนะฮะ เออ ผมบอกเลยกระสุนแม่งยังดีดนะสกาเนี่ย จังหวะแบบนั้นผมน่าจะตายนะครับ นี่แหละข้อดีของ เอ็ม โฟร์ คือกระสุนมันลั่นชั้นกว่า แต่กระสุนแม่งตรงครับ ใช่ ข้อดีของปืนนี้นั่นแหละ นะครับ หลายๆคนถึงจะชอบปืนเนี้ยนะครับนะ เพราะว่ากระสุนมันตรงนั่นเอง โอเค นี่แดงไป
Triple kill.
ตกใจหมดเลย มาไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงเลย นี่กลางอากาศซะ อะไรของพวกพี่วะเนี่ย
Quadra kill.
ผมรู้มีอีกปะเนี่ย กลัวมีอีกนะครับ ดูก่อน ไม่โดนหัว ชิบหายละ นี่ไง โอ้ แล้วผมกดเกินไม่ค่อยติด มาดิ
Dominating.
เหลือตัวเดียวแล้วมั้งเนี่ยตี้เนี่ย <laughs> โอ้โห แล้วเขาโดนที่ผมเก็บหมดไง มีสกาไหมพี่ โอ้โห ไม่มีสกากันเลย ทำไมพี่ไม่เล่นสกากันบ้างครับนี่ นี่ไง ผมจะเก็บ เอ็ม โฟร์ หมดแมปเลยตอนเนี้ย
Unstoppable.
จังหวะที่เรากำลังยิงแบบเมามันเพื่อนเราก็ตายแบบเมามันเลยนะฮะ จังหวะนี้ โอเค เกือบขีดหลายช็อตนะเมื่อกี้ ขอของหน่อยพี่ เฮ้ย เขาจะไม่เล่นสกากันจริงเหรอนะฮะ ถามจริงเถอะ <coughs> อะไรวะเนี่ย ล่าสุดมาวิ่งไล่จับนะฮะ โอเค แต่ตอนนี้เกมนี้เสียวๆเหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่าตึงไม่ตึงเพราะผมไม่ได้สังเกตเลยนะฮะ โอเค
ไปตรงนั้น
นี่แลกมา แล้วก็วิ่ง โอเค <coughs> ผมอยากได้ muzzle มากกว่าเก็บเสียงนะ ถ้าเล่นสกาแต่ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมก็ได้เหมือนกันนะครับได้หมดนะ ถ้าอย่างที่ผมเคยพูดนะไม่รู้ผมเคยพูดหรือยังสกาเนี่ยผมไม่ค่อยชอบใส่เก็บเสียงเท่าไหร่นะ ผมเน้นใส่ muzzle มันจะกระสุนรัวและตรงกว่านะครับ นะ ประมาณนั้น มีสกาให้ไหมเนี่ยที่บอกไม่มีโอเคมีอยู่ นี่ผมไม่ได้เล่นสกาโคตรจะนานนะฮะโอเคปะไม่รู้ตรงนี้มีตัวหรือเปล่าผมเช็คก่อนเผื่อนอกวงแถวๆนี้ชอบมีตัวนะ มันชอบมีพวกแคมมาฮะ เออ อืมตีเป็นซะด้วยชิบหายแล้วมีตัวเดียวป่ะเนี่ย
Thanks.
โอ้มาดิ เกือบแล้วครับท่านผู้ชม บอกแล้วอย่าวัดสกายกับผม เดี๋ยวเราเล่นเชิงเข้าไปฮะ แต่ผมก็เกือบพลาดกล้ามทองคนนี้เหมือนกันนะนี่ ไม่รู้เพื่อนเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ
Rampage!
เอ๊ะซ้ำก่อน โอ้สกายเวลหนึ่งโอเค <coughs> ผมก็รีบแลกของเงินผมก็ลืมแลกชิปเลยนะฮะอ้าว
Killing spree!
น่าสงสารเขานะ ไม่ตายคนแต่ตายตายวงแทนฮะ อืม เอ็ม หกสิบ ปืนดีนี่ ปืนดี โอเค ไป เข้าวงก่อนวงบีบแล้วนะ โอเค ด้านขวามีอีก หลังรถนั่นครับ
ขอโทษ
ไม่กล้าเปิดว่ะ กลัวข้างบนเขาจะได้ยินนะฮะแต่ไม่ตายด้วยนะทำไรพี่ทำไรกระสุนก็จะหมดอีก
Killing spree!
โอเค <coughs> ชิบหายละมีตัวมายิงไม่เคยจะโดนเลยผมเนี่ย
Killing spree!
ไอ้นี่ไอ้นี่ที่ผมฆ่าตอนแรกตรงนั้นแน่เลยวะ
Killing spree! Killing spree!
อุ้ยเกือบแตกครับผู้ชม
Killing spree!
โอ้ ชิบหายแล้วท่านผู้ชม โอ้โหเรียบร้อยครับ โอเคท่านผู้ชมมาตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่สองกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเกมนี้ก็ ตึงด้วยนะฮะไม่รู้ว่าเราจะไหวหรือเปล่านะฮะโอเคมา <coughs> ช่วงนี้ขอเก็บแต้มสแกนหน่อยละกันนะท่านผู้ชม โอเคผมไม่ได้เก็บแต้มมานานแล้วนะสแกนเนี่ยจะตกอันดับแล้วมั้งนะ โอเค ช่วงนี้นะ ผมอาจจะเห็นผมเล่นเอ่อ โอ้โห ช่วงนี้อาจจะเห็นผมเล่นเดี๋ยวนะเพื่อนไปลงอะไรกันเนี่ยโอเครู้เลยครับวงฟ้าอีกละ <sighs> ตัวดูด ตัวตัวดูดเหรียญเราจริงๆครับ โอเคท่านผู้ชม เช็คเดี๋ยวแม็กเทมก่อนโอเคเหมือนเพื่อนเราจะชุบวงแล้วฮะ โอเคเดี๋ยวท่านผู้ชม อือหือเรียบร้อยฮะ นี่ไง โอเคยังได้อยู่ไม่รู้ว่าเขามีเพื่อนหรือเปล่านะฮะที่สวยเพื่อนชุบเบอร์สองได้อยู่ฮะ อุ้ยสกาสวยอุ้ยสองควงด้วยสวยเลย ปืนที่เราอยากเล่นมันมาแล้วไง แล้วเพื่อนตายตรงไหนอีกวะนะ เพื่อนยักก็ยังจะไปใกล้วงไฟอีก ไอ้พวก เดินเฉียงหัวขาวเนี่ยผมยิงไม่ค่อยจะโดนเลยนะ อือหือ โอเค
Double kill.
ช่วยด้วย
Triple kill.
Quadra kill.
หลังมีปะวะ
ช่วยด้วย
ใจเย็นดิเพื่อน เพื่อนล่อตายหมดซะขนาดนี้
เก็บเหรียญเก็บเหรียญที่ศพเราอะ
โอเคครับ โอเคครับ
เก็บ
อืม ตัวตัวเดียวผมวิ่งก่อนตอนนี้ มาทำไมพี่
Dominating.
อือหือ บอกเลยครับ จุกอะ อือหือพี่แนววงจะแรงขึ้นนะ <coughs> ตอนนี้ไม่มีอะไรเสี่ยงแล้ววะเพราะว่าผม ชุบวงก่อนดีกว่านะ โอเค ขอเก็บเหรียญไว้ซื้อของให้ตัวเองหน่อยแล้วกันนะผู้ชม ไม่ใช่เราตายวงนะ ยิงยิงสมดแมปแต่เสือกตายวงอันนี้ก็ไม่เอานะ อืมแต่ตี้นั้นนะถ้าเขา เขาชุบได้นะครับนะเสียดายจัดเลยว่ะ งั้นผมเก็บหมดนะนะโอเคผมเก็บยาไว้เยอะเลยกันตอนนี้ครับ
Two thousand years later.
ขอเข้าวงก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งยิง
Need equipment.
โอ้ โอ้ชิต ชิต โอเคครับผู้ชม เป็นเกมที่เกมนี้ผมไปเน้นสิบคิวแล้วเกมนี้เน้นเอาให้ได้ที่หนึ่งดีกว่า เราจะเราจังหวะโอ้เราวงอีกสิบหกวินะฮะ ที่ผมว่าผมต้องหาทางเข้าวงก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งส่วนคิวเลยตอนนี้ อือหือ อืม อืมฮึ ยังมีอีกอ่ะเนี่ย ใจเย็นนะพี่พี่ พี่ก็เยอะไปนะพี่ วงก็จะบีบอีกแล้ว
Unstoppable!
ตะกี้เหลี่ยงนิดนึงฮะไม่ว่ากัน อย่ามาผมไปไปไปนั่นแหละไปที่เดิมไปที่เดิมเลยไปแคมป์เลยอย่ามาอยู่ตรงนี้ ไม่งั้นเข้าได้
Rampage. Killing spree.
มาดิ ไอ้บนเขาก็น่ารำคาญชิบเป่งเลย ไม่โดนด้วย คนละตีก็บ้าแล้วเนี่ย กระสุนก็จะไม่เหลือแล้วตอนนี้
Killing spree. Killing spree.
พูดตรงครับรุ้นจัดๆนะ โอเคครับเกมที่สองนี่เป็นเกมที่ผมพูดเลยนะโคตรเหนื่อยครับ นะ โอเคนะครับก็แปลว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขึ้นสี่ดาวพอดีด้วยนะ โอเค โอ้ โอ้โหไม่มีอะไรลุ้นกว่านี้ครับถ้าจะถ้าผมยิงบนเข่าไม่ได้นะครับบอกเลยเกมนี้ผมแพ้นะฮะ ดีนะที่เขาชุบไม่ไม่ชุบไม่ตั้งไอ้หมอชุบเพื่อนนะครับนะโอเคแปลว่าสำหรับคลิปนี้นะก็จบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยแล้วกันนะ